ตรงนี้มันรืดเองนี่น้ตาลี่นัดยมอันนี้มันต้องปรับแสงเป็นแบบไหนเสียงในร่มปรับหมดทีก็ได้หมดหมดไอหมดเอก็ได้แล้วปรับเฮ้ยลดโซ่หน่อยเนี่ยบนั่ดสวยกว่าบนั่ดสกว่าวางก่อนไหมวางของก็มีตาหน่อยก็ยังตน